大家好，现在我在泰国北部帕府。สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ เที่ยวสวน ลุงกำลังจับปลานะฮะอันนี้คือปลา
ไล่
ลิงใช่ไหมคะ
ลงกลุ่มแปลงค่ะ
อันนี้ปลาลิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมือลงไปก็จับปลาได้นะ
ไป
捉鱼捉鱼จับปลาจับปลา จับปลาอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะฮะ
เนี่ย
捉鱼捉鱼
เอากด เอาให้หมอ
จับปลา
ขวดก็ เจ็บอ่ะ ใส่ถุงมือ
ปลาตัวใหญ่แน่ๆ <laughs> 捉大鱼จับได้ปลาใหญ่นะครับ
<laughs>
ปลาใหญ่เนี่ยก็คือธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ปลาธรรมชาติจ้ะ
ปีละหนึ่งครั้งเหรอคะ
ไหน
จับปีละหนึ่งครั้งเหรอคะ
มันก็มีไปเรื่อยๆค่ะปลาธรรมชาตินะจ้ะ
อ๋อ โอ้ปลาใหญ่มากเลยครับ <laughs> ปลาใหญ่มาก จับขึ้นมาให้ดู โอ้ ปลาประมาณ 4-5 โลเนาะ
จ้ะ
4-5 โล <laughs> ปลาธรรมชาตินะครับปีนึงจับได้กี่ครั้งคะ
ไหน
ปีนึงจับได้กี่ครั้งคะ
หลายครั้งอยู่จ้ะ ไปเรื่อยๆจับเรื่อยๆ <laughs> ไม่เหมือนปลาอ่างปลาอ่างปีละครั้ง <laughs> อันนี้ปลาธรรมชาติ
3 เดือนหนึ่งครั้ง
ใช่
นี่ลูกชาย
ใช่ลูกชายพ่อลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
นี่แม่ <laughs> เลิกงานมาพากันมา
จับปลา
หากิน จ้ะ
จับปลาในครอบครัวนะครับ
จ้ะ
ปีหนึ่งจับได้ประมาณ 5-6 ครั้งเนาะ
จ้ะ
3 เดือน 2 เดือน 3 เดือนหนึ่งครั้ง
จ้ะ
ใช่ไหมครับ อ้าวจับได้
ลูกเตะยังกับติดท่านตัว
捉鱼捉鱼จับปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ธรรมชาติอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เรามาดูซิ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะคะ โอ้
ลูกนะคะ อะไร ไม่ต้องมันเที่ยงเลย
แม่ไม่ได้หักจ้ะ
มีกุ้งไหมคะ
กุ้งไม่มีเลย
มีปลาเนี่ย ปลาดูเหรอคะ
จ้ะ หักเหนี่ยงมัน ไม่งั้นมันบาดมือ
อืม
เจ็บนะ
ปลาธรรมชาติอร่อยมากเลยนะ กินได้กี่วันนี่คะ
ก็หลายวันจ้ะ
ฮะ
หลายวันเนี่ยจ้ะ
<laughs> กินไม่หมดก็ไปทำเป็น
ใช่
ปลาร้าเหรอคะ
ไม่ไปเอาไปทอด
เอาไปทอดใช่ไหม
ค่ะ
ทอดแล้วเก็บไว้ได้หลายวันใช่ไหมคะ
เอาไปแล่แล้วตาก
ฮะ
แล้วได้กินหลายวัน
อะไรนะ
เอาไปตากให้มันแห้งๆ
ตากแห้งนะคะอ๋อปลาแห้งนะ
ใช่
ใช่
<laughs>
เราเอาไว้ได้หลายวัน
อ๋อ
ไม่รู้หมด แต่ก็ถ้ามัน
เออ นี่ปลาอะไรคะ
ปลาจักเกอร์
อันนี้มี
ปลานี้เขาไม่กินเอาเขากินแต่คนที่เขากินเขาก็กิน
อ๋อ
ถ้าไป นี่ไอโอโต้นี่เอาไปให้
วันนี้จะเอาไปเนี่ยจะได้ จะทอด
นี่ จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ ถึงแค่นี้นะครับ ที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้นะ นี่ไปเอาอะไรครับ
<laughs> ไปเอากระดาษทราย
ฮะ
ไปข้างหน้าเดินไปดูข้างหน้า
อืม
นี่กันจะมีตกใจอ๋อ
เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับขอบคุณครับ谢谢再见。